สวัสดีครับ วันนี้น้องก็จะมาชวนเพื่อนๆร้องเพลงบ้านโป่งกันนะครับ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมมาอำเภอบ้านโป่งด้วยนะครับ เรามาร้องเพลงกันเลยนะครับ บ้านโป่งก่อนเก่ามีเรื่องราวจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่แต่เมืองหลังเมื่อครั้งยังหนุ่มนานผ่านมา แต่เดิมมันเป็นป่าโป่งมีดินตรงขึ้นมากมาย สัตว์ทั้งหลายเลี้ยงลายกินเป็นอาหาร จนคนเข้ามาทำกินที่บงดินแล้วสร้างสร้างบ้านก็เลยกลายเป็นตำนาน คนเรียกขานก็ว่าบ้านโป่ง บ้านโป่งนานมา มีสิบห้าตำบลด้วยกัน แม่น้ำสายที่สำคัญ แม่น้ำนั้นชื่อว่าแม่กลอง ปากแรดบ้านม่วงเขาคุ้ง บ้านคุ้งพยองน้องหมอ น้องบาหมอนครชุมหนองกบเบิกไพร ท่าหาดันดอนกระเบื้อง ชื่อ ชื่อเรื่องเรือนสวนกล้วยกับใหญ่ วัดลาดบัวขาวกระดาไป และสุดท้ายก็คือบ้านโป่ง โรงงานลิเก นักร้องเพลงมีกิจกรรม อุรถทำข้าวหมักหวานในตัวนาทานชาวบ้านแสนวาย จบเพลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องก็ทำคลิปทุกอันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย